สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ติวเข้ม มือใหม่ หัดทำ YouTube แชร์ทุกเทคนิคที่เป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะคะ ช่องที่กำลังเก็บเหรียญหรืออยากได้แนวทางในการพัฒนาช่องอย่างยั่งยืนต่อยอดถึงยอดวิวที่เพิ่มขึ้น ยอด Subscribe เพิ่มขึ้น และเหรียญรายได้ที่เพิ่มขึ้นฟังทางนี้ค่ะ บอกสูตรแห่งความสำเร็จจากประสบการณ์ที่สะสมและใช้ความรู้ในการศึกษา 3 ข้อหลักๆ กฎแห่งการประสบความสำเร็จที่ต้องเริ่มทำในตอนนี้ 1. ปรับเวลาความยาวของคลิปตามสถิติ แนะนำสำหรับช่องที่ยังไม่เคยสร้างคลิป โดยการกำหนดระยะเวลาของความยาวคลิปนะคะ ให้ใช้สถิติความยาวคลิปโดยเฉลี่ย จากสถิติ YouTube ใน studio.youtube.com ค่ะ สูตรแห่งความสำเร็จก็คือจะต้องเริ่มตั้งแต่การจัดทำคลิปที่มีความยาวตามสถิตินะคะ สถิติที่โชว์อยู่ด้านหลังบ้านตรงระยะเวลาการดูโดยเฉลี่ย นี่คือระยะเวลาที่ผู้ชมชมคลิปทั้งหมดเป็นเปอร์เซ็นต์จาก 100% ดูคลิปเรายาวเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ให้ใช้เวลาที่ได้ตรงนี้ คูณด้วย 2 จะได้ระยะเวลาที่ควรทำคลิปและระยะเวลาความห่างของคลิปไม่ควรเกิน 5 นาที ตัวอย่างนะคะ ระยะเวลาการดูโดยเฉลี่ย 7.2 หรือประมาณ 7.5 ประมาณนี้นะคะ 7 นาทีครึ่งค่ะ คูณ 2 ก็จะได้เท่ากับ 15 นาที จะต้องทำคลิปที่มีความยาวทุกคลิปตั้งแต่ 15 ถึง 20 นาที สถิติตรงนี้อยู่ที่ช่องใครช่องมันตัวเลขไม่เท่ากันนะคะ นี่คือการเริ่มต้นทำช่อง YouTube เพื่อความก้าวหน้าอย่างยั่งยืนค่ะ ใครพร้อมก็เริ่มได้เลยนะคะ กฎข้อที่ 1 ปรับเวลาความยาวของคลิปตามสถิติ แล้วหลังจากนี้คือจะทำคลิปที่ต่ำกว่ามาตรฐานไม่ได้แล้วนะคะ มาตรฐานช่องใครช่องมันค่ะ ข้อ 2 เมื่อได้เวลาความยาวของคลิปแล้ว ให้ออกอากาศคลิปอย่างสม่ำเสมอ นี่คือสูตรสำเร็จในการทำช่อง YouTube นะคะ ใครทำก็ปังได้ค่ะ กฎที่จะทำให้ช่อง YouTube ประสบความสำเร็จได้ดีที่สุดคือออกอากาศคลิปอย่างน้อยวันละคลิป หรือวันเว้นวัน ถ้าใครออกคลิปห่างจากนี้แสดงว่าคุณจะต้องใช้ความรู้ความสามารถในการตั้งค่าคลิป การเพิ่มภาษาและการตัดต่อที่มีคุณภาพยิ่งขึ้นค่ะ แต่สำหรับกฎข้อนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ หัดทำ YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ ออกอากาศคลิปอย่างสม่ำเสมอเท่านั้น จะทำให้ระบบดันช่อง และดันคลิปของเราให้ประสบความสำเร็จในอนาคต แนะนำให้เลือก 2 ช่องทางสำหรับทำคลิปวันละคลิป หรือทำคลิปวันเว้นวัน ทดลองแบบนี้แค่ 30 วัน คุณจะเห็นผลด้วยตัวเองค่ะ เมื่อออกอากาศคลิปไป 30 วัน 30 คลิปแล้วนะคะ ข้อ 3 ให้ดูสถิติและปรับเวลาความยาวคลิปทุกๆเดือน สถิติระยะเวลาความยาวของคลิปจาก studio.youtube.com จะเพิ่มขึ้นแน่นอนทุกคนทุกช่องนะคะ อยู่ที่ว่าจะเพิ่มขึ้นมากหรือน้อย แต่เพิ่มขึ้นแน่ๆ ให้ไปเช็คเวลาแล้วใช้เวลาระยะเวลาการดูโดยเฉลี่ยคูณ 2 เพิ่มอีกครั้งหนึ่ง แล้วดูว่าคลิปของเราจะต้องปรับความยาวอยู่ที่เท่าไหร่ ยกตัวอย่างนะคะ จาก 15 ถึง 20 นาที พอผ่าน 1 เดือนไปแล้ว ช่องของเราจะปรับเวลาความยาวคลิปอยู่ที่ 20 ถึง 25 นาที ระยะเวลาการดูโดยเฉลี่ยหลังบ้าน ถ้าช่องไหนมีระยะเวลาการดูโดยเฉลี่ยตั้งแต่ 8 นาทีขึ้นไป นั่นแสดงว่ารายได้ของเราจะเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะโฆษณามีโอกาสเข้า 3 ตัว หัว กลาง และท้าย เมื่อมีคนดูคลิปเรายาวเกิน 8 นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นระยะเวลาของแต่ละคนแต่ละช่องจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ จำเป็นจะต้องกลับมาดูสถิติหลังบ้านเพื่อปรับระยะเวลาความยาวของคลิป
และสำหรับช่องที่อยู่ในช่วงเก็บเหรียญนะคะ รายได้ที่คาดการณ์ว่าจะได้รับในแต่ละเดือน จะเป็นสเต็ป 3 สเต็ปเริ่มต้นแบบนี้ค่ะ สเต็ปที่ 1 ถ้ายอดวิวทุกคลิปประมาณ 500 วิว ทุกคลิปเลยนะคะ 30 วัน 30 คลิป เราจะได้รายได้อยู่ที่ 20 ถึง 30 เหรียญโดยประมาณ โอกาสที่จะได้ก็คือ 100 เหรียญต่อปี แต่ถ้าใครได้เร็วกว่านั้นก็คือแสดงว่าประสบความสำเร็จ หรือมียอดวิวบางคลิปสูงกว่า 500 วิว แต่ยอดวิวคลิปปังจะต้องไม่เกิน 100,000 วิวนะคะ ถ้าโอกาสที่มีคลิปปังสักหนึ่งคลิปสูงเกิน 100,000 วิว ยอดเงินจะได้ลดลงไปมากกว่านี้ค่ะ สเต็ปที่ 2 ถ้าทำตามกฎที่ให้ 3 ข้อตอนต้นนะคะ รายได้ที่คาดการณ์ว่าจะได้รับต่อเดือน สเต็ปที่ 2 ยอดวิวทุกคลิปที่ออกอากาศ 30 วัน 30 คลิป ได้ 1,000 วิวขึ้นไป จะได้รายได้อยู่ที่ 100 เหรียญต่อเดือนค่ะ พยายามทำให้เป้าหมายยอดวิวของคลิปทุกคลิปได้ 1,000 วิวขึ้นไปนะคะ นั่นก็คือจะต้องใช้ระยะเวลาในการลงคลิปอย่างต่อเนื่อง รักษาสถิติความยาวของคลิปค่ะ สเต็ปที่ 3 ยอดวิวทุกคลิป 30 วัน 30 คลิป อยู่ที่ 10,000 วิวขึ้นไป แน่นอนค่ะ จะได้ 1,000 เหรียญต่อเดือน ขอให้ทุกคนนะคะ ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าเราต้องการที่เท่าไหร่ เราจะได้ไหม ได้ทุกคนทุกช่องแน่นอนค่ะ เพียงแต่อย่าลืมกฎแห่งความสำเร็จ 3 ข้อแรกเท่านั้น ลองทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ระยะเวลาว่าเราจะได้รายได้ต่อเดือนอยู่ที่เท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ที่เราใช้ว่ามีคลิปปังอยู่ในกระแสหรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไปในคลิปนี้ มีเนื้อหาล้วนๆและเป็นประโยชน์กับทุกคนทุกท่านแน่นอนค่ะ นี่คือแนวทางการทำช่อง YouTube แบบยั่งยืนนะคะ ใช้กฎทั้ง 2 ข้อที่ให้ไปนะคะ ในเรื่องของการลงคลิป และในเรื่องของสถิติรายได้ สิ่งที่เราจะเห็นนั่นก็คือยอดวิวที่เพิ่มขึ้น รายได้ที่เพิ่มขึ้น การทำช่อง YouTube แบบนี้เรียกว่าการทำช่อง YouTube แบบขั้นบันไดและแบบยั่งยืน ในปีที่ 1 ปีที่ 2 ปีที่ 3 ปีที่ 4 และปีต่อๆไป ทั้งยอดวิวและรายได้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนค่ะ ผลที่จะเห็นจะเห็นผลใน 30 วันแรกเลยนะคะ ถ้าสถิติหยุดนิ่ง จะต้องเปลี่ยนค่ะ หลังจาก 30 วันที่ทดลองทำแล้วนะคะจำเป็นจะต้องเปลี่ยนคอนเทนต์ค่ะ คอนเทนต์ที่เราทำอยู่ในแนวทางของการทำช่องเหมือนเดิม เพียงแต่ให้เพิ่มเทคนิคเกี่ยวกับเรื่องที่เราทำและใส่เคล็ดลับลงไป แนวทางการทำคอนเทนต์เทคนิคและเคล็ดลับนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงยอดวิวและยอด Subscribe และรายได้ของเราแน่นอนค่ะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างคอนเทนต์ที่เราทำอยู่ในปัจจุบันสำหรับมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกคนทุกท่านที่เห็นจะมีอยู่ 3-4 คอนเทนต์หลักๆนะคะ ตัวอย่างเช่น คอนเทนต์สายอาหารวิธีการทำอาหาร ถ้าเราทำเมนูอาหารอยู่แล้วยอดวิวหยุดนิ่ง ต้องเปลี่ยนค่ะ เพิ่มคลิปเป็นเทคนิคการปรุงอาหาร เทคนิคการขจัดกลิ่นคาวของปลา เทคนิคการรักษาความกรอบของผักเวลาที่เราทำอาหาร หรือเคล็ดลับความอร่อย เคล็ดลับการรักษาความเปรี้ยว เคล็ดลับการบีบมะนาวไม่ให้มีรสขม เคล็ดลับการ ใส่พริกตอนไหนไม่มีกลิ่นเขียว มีรสชาติเผ็ด เคล็ดลับเกี่ยวกับความอร่อย ที่คิดว่าใครทำตามเราแล้วได้ผลแน่นอน นั่นล่ะค่ะ เพิ่มยอดวิวและยอดซับได้แน่นอนค่ะ ตัวอย่างต่อไป คอนเทนต์ช่องสายเกษตร ทำการเกษตร เพาะปลูกและวิถีชาวบ้าน เกษตรชาวบ้าน ถ้าสถิติหยุดนิ่ง ต้องเปลี่ยนค่ะ ใช้แนวทางการทำคลิป เทคนิคการปลูก การขยายพันธุ์ การเพิ่มปริมาณผลผลิตทางการเกษตร เช่น เทคนิคการเพิ่ม ใส่อะไรลงไป ทำให้พริกดก มะม่วงดก มะพร้าวน้ำหวาน ดอกไม้ออกสีสวยสวยงาม เทคนิคการขยายพันธุ์แบบง่ายๆ ที่ทำตามได้ ตัดต่อกิ่ง ตอนกิ่ง เก็บเมล็ด ขยายพันธุ์เมล็ดผักป่า ต่างๆนะคะ เคล็ดลับการทำปุ๋ยใช้เอง โดยเฉพาะแนวทางการประหยัดต้นทุนในการผลิตปุ๋ยหาวัสดุรอบบ้าน ที่ทำเองใช้เองแล้วทำให้พืชผลทางการเกษตร สวยงามและได้ผลผลิตที่มากพอ เทคนิคการกำจัดศัตรูพืชและแมลงที่เกษตรกรสามารถเลียนแบบได้ โดยใช้วัสดุที่หาได้ตามธรรมชาติ โดยไม่ต้องใช้ต้นทุน หรือใช้ต้นทุนให้น้อยที่สุด แนวทางสายเกษตรแบบนี้ เพิ่มรายได้ เพิ่มยอดวิว เพิ่มยอด Subscribe แน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสถิติหยุดนิ่ง ต้องเปลี่ยนแนวทางการทำคอนเทนต์ค่ะ แนวทางช่อง YouTube สายวิถีชีวิตชนบท ซึ่ง ช่อง YouTube ประเทศไทยมีสถิติในเรื่องนี้เยอะมากเลยนะคะ ถ้าทดลองตามสูตรที่ให้สถิติหยุดนิ่ง ยอดวิวไม่เพิ่ม เหรียญไม่เพิ่ม ต้องเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนเป็นรีวิวความเป็นอยู่ รีวิวก็คือพาไปดูความเป็นอยู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น สวนทุเรียนมีการเพาะปลูกไปแล้ว 1 ปีได้ผลผลิตเท่าไหร่ ชมรีวิว ปลูกฝรั่ง แล้วมีการใส่สูตรบำรุงปุ๋ยลงไปให้ได้ผลผลิตเยอะ ไปรีวิวว่าได้จริงไหม หรือไปติดตามความก้าวหน้าในการทำสวนต่างๆนะคะ รีวิวเกษตรกร รีวิววิถีชาวบ้าน หรือทำคลิปตามเทศกาล คือช่วงนั้นวิถีชีวิตชาวบ้านอยู่กันแบบไหน เช่น หน้าเกี่ยวข้าวก็ลงคลิปเกี่ยวข้าวรัวๆให้ได้เยอะที่สุด หน้าแหย่ไข่มดแดง ก็ทำคลิปเกี่ยวกับแหย่ไข่มดแดงให้ได้มากที่สุด หน้าดักหนู ก็ต้องมีคลิปดักหนูให้ได้มากที่สุด แล้วถ้าเราไม่ดักหนู เราแหย่ไข่มดแดงไม่เป็น เราจะทำยังไง ไปถ่ายคลิปวิถีชีวิตของชาวบ้าน ตามเข้าไปค่ะ เขาไปแหย่ไข่มดแดงเราก็ไปกับเขาค่ะ ขอถ่ายคลิปวิถีชาวบ้าน แต่อย่าลืมนะคะ คลิปเราเมื่อเปลี่ยนคอนเทนต์ เราจำเป็นจะต้องมีจำนวนคลิปให้ได้มากที่สุดค่ะ และทำคลิปตามคอนเทนต์ ก็คือการตั้งคอนเทนต์เอาไว้ค่ะ ว่าเดือนนี้เราจะทำคอนเทนต์อะไร ห้ามลงคลิปที่นอกเหนือจากคอนเทนต์ที่เรากำหนดไว้นะคะ เช่น วิถีชาวบ้านไปเก็บผักหวาน เดือนนั้นทั้งเดือนให้ลงคลิปเก็บผักหวานให้ได้มากที่สุด ถ้ามีคลิปอื่นขึ้นมาแทรกระหว่างยังมีผักหวานอยู่ ให้เก็บคลิปอื่นเป็นสต็อกคลิปไว้ก่อนค่ะ เราจำเป็นจะต้องลงคลิปตามคอนเทนต์ ถ้าผักหวานคือลงผักหวานรัวๆ แล้วเก็บคลิปแหย่ไข่มดแดงเอาไว้ แล้วคลิปแหย่ไข่มดแดงจะมีจำนวนคลิปที่มากขึ้น หลังจากเก็บผักหวานเสร็จให้ลงด้วยคลิปแหย่ไข่มดแดงรัวๆ แบบนี้เพิ่มยอดวิว เพิ่มยอดซับได้แน่นอนค่ะ นี่คือตัวอย่างตามคอนเทนต์ที่คนไทยส่วนใหญ่นิยมทำนะคะ แต่ช่องไหนจะปังได้เร็ว มียอดเงินและยอดผู้ติดตามได้สูงอย่างรวดเร็วนั้น จะต้องทำคลิปปัง คลิปจำเป็นจะต้องเป็นไวรัล คลิปไวรัลคืออะไร คลิปไวรัลก็คือคลิปที่มีการกระจายอย่างรวดเร็วค่ะ มีการแชร์อย่างรวดเร็วค่ะ ทำตามแล้วทำได้จริงค่ะ และคนจะดูคลิปนั้นได้ยาวกว่าปกติ คลิปไวรัลนะคะ ก็คือคลิปที่ได้รับความนิยมสูงสุดนั่นเองค่ะ เมื่อเป็นคลิปที่มีคนทำตามแล้วมันได้ผลจริง เขาก็จะแชร์ คลิปที่จะเป็นไวรัลคือคลิปที่มีการแชร์และมีการเลียนแบบได้อย่างรวดเร็วค่ะ นั่นก็คือเป็นคลิปที่มีคุณภาพจริงๆ เป็นคลิปที่ตลกจริงๆ เป็นคลิปที่มหัศจรรย์จริงๆ เป็นคลิปที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน หรือเป็นคลิปที่อยู่ในกระแส ทำช่องต้องหาคลิปไวรัลให้ได้ค่ะ เราจะหามาจากไหนคลิปไวรัล นั่นก็คือการต้องดูตลาด ดูคลิปที่อยู่ในปัจจุบัน แนวทางการหาคลิปไวรัลนะคะ หาจากครีเอเตอร์ ครีเอเตอร์ก็คือพวกที่ออกแบบคลิปหาคอนเทนต์ด้วยตัวเองที่เก่งๆอะค่ะ พวกนี้คือคุณสมบัติพิเศษของยูทูบเบอร์ในประเทศไทยเลยนะคะ คือเป็นนักครีเอเตอร์ที่ทำคลิปได้ออกมาแล้วมีผู้ชมเยอะๆ นั่นคือแนวทางที่เราจะทำคลิปไวรัลค่ะ ใครทำคลิปแล้วเป็นไวรัลก็เลียนแบบคนนั้น หาจากไหน หาจากช่องดัง คลิปปัง หาจากกระแสที่มาแรงในปัจจุบัน และคิดเองค่ะ แปลกใหม่ ไม่เหมือนใคร โดยเฉพาะคลิปตลกนะคะ จะได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทยค่ะ เราจะเห็นว่าจะมีครีเอเตอร์ช่อง YouTube หรือเพจใน Facebook ทำคอนเทนต์ เป็นนักครีเอเตอร์ก็คือเป็นคนคิดคอนเทนต์ขึ้นมาค่ะ ให้ตลกแล้วก็ผู้ชมจะติดตามคลิปแบบนี้มีการกดแชร์ได้เร็วมาก ในปัจจุบันนะคะ คลิปที่กำลังเป็นไวรัลที่คนทำตามอย่างรวดเร็วใน TikTok และใน Facebook คือคลิปกินมะระค่ะ
แหมก็บอกแล้วว่ามันไม่ขมไม่ขมไก่แค่มะระขี้นกเนี่ย จัดไป อือหือคำเดียวรู้เรื่อง
นี่คือตัวอย่างนะคะของคนที่เป็นครีเอเตอร์คิดทำคลิปเป็นคนแรก แล้วมีการเอามาทำเลียนแบบกันมากขึ้น เรียกว่าคลิปไวรัลค่ะ ทางสร้างคลิปให้เป็นไวรัลหรือสร้างตัวตนให้คนรู้จัก เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปแล้วนะคะ นั่นก็คือเราเริ่มมี FC แฟนพันธุ์แท้ค่ะ FC แฟนพันธุ์แท้นะคะ ก็คือจำนวนของผู้ชมคลิปของเราที่เป็นจำนวนที่เราสามารถดูได้ว่าเขากลับมาดูคลิปเราทุกวัน เจ้าของช่องดูสถิติหลังบ้านเป็น เราจะรู้ว่าจำนวนคนที่เป็น FC แฟนพันธุ์แท้ของเรามีจำนวนเท่าไหร่นะคะ เราจำเป็นจะต้องรักษาการสร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มคนแฟนพันธุ์แท้ของเราให้อยู่กับเรายาวนานที่สุดค่ะ วิธีการและช่องทางการสร้างความสัมพันธ์นะคะ 1. โดยการเปิดรับสมัครสมาชิกช่อง เราจะเห็นว่ามีใครที่ชอบเราจริงๆ แล้วยอมเสียเงินการสมัครสมาชิกช่องของเรา แต่ช่องนั้นจะต้องมีประโยชน์ให้กับผู้ที่เขาลงทุนสมัครนะคะ 2. การเปิดคลิปเป็นพรีเมียร์จะทำให้คลิปออกอากาศสด แล้วเราอยู่ในคอมเมนต์พูดคุยทักทายกับคนที่มาดูคลิปสดๆ ร่วมกันกับเรา เราจะเห็นจำนวนของ FC แฟนพันธุ์แท้ที่จะมาดูคลิปของเราในระยะเวลาที่เราออกอากาศคลิปสดเป็นพรีเมียร์ค่ะ การพูดคุยในคลิปสดพรีเมียร์จะทำให้เราได้สร้างความสัมพันธ์กับ FC แฟนพันธุ์แท้ค่ะ 3. เปิดช่องทางการติดต่อในช่องเกี่ยวกับช่อง ใส่ช่องทางการติดต่อเพื่อให้ FC แฟนพันธุ์แท้ได้พูดคุยกับเราค่ะ 4. การไลฟ์สดเพื่อเป็นการทักทาย FC ภาษาในการทำช่อง YouTube เรียกว่าการ collab คือการพูดคุยกันสดๆ ถามตอบได้สดๆ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เป็นการสร้างความสัมพันธ์และการรักษาแฟนพันธุ์แท้นะคะ นี่เป็นกลยุทธ์และกฎในการสร้างช่อง YouTube แบบพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือการกำหนดเป้าหมายของเรา และอย่าหยุดเมื่อเรายังไม่ถึงเป้าหมาย เป้าหมายตรงนี้อยู่ที่รายได้ เราอยากได้รายได้เดือนละเท่าไหร่ ให้เราทำไปอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยการออกอากาศคลิปตามสูตรที่บอกมา คือ 30 วัน 30 คลิป หรืออย่างน้อยวันเว้นวัน ถ้าใช้ระยะเวลาห่างกว่านี้ เราจะไม่เห็นผล ถ้าคอนเทนต์เราไม่ดีจริงนะคะกำหนดยอดวิวค่ะ ว่าเราต้องการยอดวิวคลิปละกี่วิวกำหนดไว้ให้เป็นเป้าหมายที่สูงสุดที่คิดว่าเราจะทำได้นะคะ และ 3 กำหนดยอด Subscribe ค่ะ เราอยากได้เท่าไหร่ ให้เรากำหนดเป้าหมายจาก 3 ตัวหลักตรงนี้ แล้วอย่าหยุดพัฒนาคลิปและสร้างคลิปของเราอย่างต่อเนื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกฎแห่งความสำเร็จ และแนวทางการทำคลิปปัง ทุกอย่างที่บอกไปนั้น จะทำให้ช่องของเราเป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแบบขั้นบันไดค่ะ
YouTube Analytics หรือการวิเคราะห์สถิติที่เราต้องรู้ในการที่จะทำช่อง YouTube แบบพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องรู้ก็คือมาตรฐานของช่องนะคะ ให้เข้าไปที่ตารางการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ แล้วกดเข้าไปที่คำว่าเนื้อหานะคะ แล้วกดเข้าไปที่คำว่าวิดีโอ ให้ใช้สถิติจากวิดีโอเป็นหลักนะคะ นั่นก็คือ ระยะเวลาการดูโดยเฉลี่ยของช่อง ระยะเวลาการดูโดยเฉลี่ยนะคะ โดยปกติแล้วไม่ว่าคลิปเราจะมีความยาวเท่าไหร่ก็ตาม ผู้ชมจะดูคลิปแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้น ครึ่งเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่ได้จากระยะเวลาการดูโดยเฉลี่ยคือเวลาที่คนเลือกดูคลิปเรา เราจำเป็นจะต้องทำความยาวของคลิปเป็นคูณ 2 ของเวลาที่ได้จากระยะเวลาการดูโดยเฉลี่ย บวกไปอีกประมาณ 3-5 นาทีนะคะ แต่ต่ำกว่านี้ไม่ได้ค่ะ ยกตัวอย่างในตัวอย่างนะคะ ระยะเวลาการดูโดยเฉลี่ย 7.27 ก็เท่ากับ 7 นาทีครึ่ง คูณ 2 ก็เท่ากับ 15 นาที คลิปจำเป็นจะต้องทำความยาวที่ 15 ถึง 20 นาที โดยไม่ต่ำกว่านั้นค่ะ สถิติที่ 2 ที่เราต้องรู้ก็คือให้เข้าไปที่ช่อง YouTube ของตัวเองนะคะ แล้วดูสถิติเรื่องจำนวนผู้รับชมคลิปค่ะ ให้เราเลือกดูสถิติของช่องตัวเองที่เห็นทุกวันตอนนี้คือช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ โดยปกติคนจะดูคลิปอยู่ที่ 3-5,000 วิว ทุกคลิปคนจะดูอยู่ที่ 3,000 ถึง 5,000 เสมอ นั่นคือสถิติในแต่ละวันของเราค่ะ คือตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าคลิปเรา 1 คลิป คนดู 5,000 วิวนะคะ นั่นคือสถิติ สิ่งที่เราต้องทำคือต้องทำคลิปให้ดีกว่าวันนี้ด้วยการพัฒนาคอนเทนต์ทำให้คนดูคลิปมากกว่า 5,000 5,000 คือเป้าหมาย สูงกว่า 5,000 คือประสบความสำเร็จค่ะ เราก็จะดูแบบนี้เมื่อเราใช้กฎตามที่สอนมาทุกอย่างในคลิปนี้นะคะ ยอดวิวของเราจะต้องสูงขึ้น และยอดรายได้ของเราก็สูงขึ้นตามไปด้วย ยอด Subscribe เพิ่มขึ้นทุกวันอย่างแน่นอน นี่คือแนวทางการทำช่องแบบพัฒนาแบบยั่งยืนค่ะ
หวังว่าเทคนิควันนี้จะเป็นไอเดียดีๆ และเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ ให้ใช้กฎตรงนี้ในการทำช่องแบบพัฒนาแบบยั่งยืน ลองได้เลยค่ะ 30 วัน 30 คลิป คุณจะเห็นยอดวิวที่เพิ่มขึ้น ยอด Subscribe เพิ่มขึ้น และเหรียญที่เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Channel ติวเข้มมือใหม่ หัดทำ YouTube ช่อง YouTube ช่องนี้เน้นการเรียนการสอนมือใหม่หัดทำ YouTube ที่ต้องการใช้ความรู้ความสามารถและคอนเทนต์ของตัวเองในการเปิดช่อง YouTube เพื่อสร้างรายได้ในอนาคตนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านค่ะ ส่วนตัวดิฉันเองมีประสบการณ์จบสาขาครูการตลาดและทำช่อง YouTube ตามแนวทางของการตลาดนะคะ ก็คือมีการประยุกต์ใช้ความรู้ความสามารถด้านการตลาด หรือพูดง่ายๆก็คือทำช่อง YouTube คล้ายๆกับการขายสินค้าและศึกษาความต้องการของผู้ชมเป็นหลักว่าคลิปแบบไหนผู้ชมจะดูหรือไม่ และใช้ทฤษฎีในด้านนี้ในการทำช่อง YouTube และเปิดสร้างรายได้ค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงสนับสนุนนะคะ ช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube มีช่องทางการสนับสนุนช่อง 2 ช่องทางค่ะ คือ 1 สมัครสมาชิกทั่วไปนะคะ เสียค่าสมัครเดือนละ 80 บาทค่ะ 2 เป็นสมาชิก VIP นะคะ สามารถเรียนตัวต่อตัวได้ผ่านช่องทางทาง Messenger ของ Facebook ค่ะ ในเดือนละ 500 บาทค่ะ สอนแบบจับมือพาทำนะคะ และผู้ที่ยังไม่สะดวกสำหรับการสมัครสมาชิกไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่ 1 หรือช่องทางที่ 2 สามารถเข้าเรียนฟรีได้ในแพลตฟอร์มของ YouTube ช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube และ Facebook กลุ่มเรียนฟรี มือใหม่หัดทำ YouTube นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิก มีสิทธิ์เข้าถึงรูปแบบการเรียนการสอนได้ทุกท่านค่ะ ช่องทางการติดต่อเป็นการส่วนตัวที่นี่ Facebook ตามนี้นะคะ